วันนี้ก็เกียรติมากๆเลยครับที่อาจารย์บอยได้เมตตาอ่าแนะนำให้ความรู้เงี้ยครับ อาจารย์บอยภูผาได้ติดตามผลงานของท่านอาจารย์มาสักระยะหนึงแล้วครับเห็นว่ามีความเป็นลายไทยที่มีความร่วมสมัย มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดนะครับ เพราะว่า วันนี้ก็ไม่ได้มีใครนะครับ อยู่กับ ศิลปินที่ มีความสามารถทางด้านศิลปะไทยหรือว่าลายไทยตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ ก็คือน้องภูผานะครับ ก็ เป็นศิลปินเด็กที่น่าชื่นชมมากนะครับ นอกจากมีความสามารถทางด้านศิลปะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันเป็นศิลปะไทยเป็นมรดกของชาติไทยเราด้วย ซึ่งผมติดตามงานน้องภูผามาตลอดเห็นการพัฒนาการเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเขามาตลอดเลยเนี่ยรู้สึก ชื่นชมยินดีแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากที่เห็นมีเยาวชนของชาติเรานะหันมาสนใจงานลายไทย แล้วก็จะสืบต่อและพัฒนา รุ่นสู่รุ่นเห็นแล้วคือ เขามีฝีมือแล้วก็มีความตั้งใจนะครับ เห็นแล้วแบบรู้สึกดีมาก แล้ววันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ได้ทำงานร่วมกันนะครับ ที่ สถานที่นี้คือที่โมค่าแบงคอกนะครับ ที่ ชวนภูผามาที่นี่เนี่ยคือ อยากจะให้มาดูงานศิลปะที่เป็นศิลปะชั้นเยี่ยมของประเทศไทย แล้วก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีงานของบรมครู เป็นครูของพวกเราสองคนด้วยนะครับ ก็คือท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ก็อย่างเช่นประติมากรรมพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่เป็นองค์ประธานของสถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่ตรงหน้านะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะ เขียนรูปนะครับ เป็นเหมือนการ อะไรครับทำงานบูชาครูนะครับ พระพิฆเนศองค์เทพแห่งแห่งศิลปวิทยากันนะครับ ก็ น้องภูผาจะทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพอเสร็จแล้วเราก็มามาดูมาแลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวอาจารย์ก็จะแนะนำ อะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีให้เราเอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวติดตามกัน กลับไปหาครูอะไรเงี้ย พอไปทีไรเราก็จะได้แรงบันดาลใจ อยู่ไม่ไกลบ้านเราด้วย ให้คุณแม่แบบ ดีมาก
แต่รูปภาพสุดท้ายผมว่า
อันนี้เสียงลูกผมนะ
เรียกคุณพ่อแล้ว
เรารู้แล้วว่าอะไรคืองานครูที่ถูกต้อง เราทำได้อย่างครูแล้ว ทีนี้เราก็เป็นศิลปินเราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะสร้างรูปแบบของ ลวดลายที่มันเป็น ยุคสมัยของเราฝากไว้ ไม่งั้นแบบลายไทยมันก็จะตาย คนก็จะพูดว่าทำไมลายไทยมันถึงซ้ำซากอย่างนี้ ซึ่งความจริงมันมีสองส่วนคือ คนอ่ะไม่ได้ไม่ได้ศึกษาอย่างแท้จริงว่าลายไทยมันมี มันมียุคสมัยของมัน มันมีรัตนโกสินทร์มีลพบุรี มีอยุธยา มีสุโขทัย มันมันไม่เคยหยุดนิ่งเลย และอีกส่วนหนึ่งก็คือศิลปินอ่ะมันไม่ได้สร้างสรรค์ ศิลปินก็คือ ลอกแต่ของเดิมอะไรเงี้ย ฉะนั้นก็เลยเป็นเป็นหน้าที่ของพวกเราเนี่ยศิลปินทางสายทางทางสายศิลปะไทยสายลายไทยเนี่ยก็ต้องสร้างแบบพวก ลวดลายในยุคสมัยในรูปแบบของเราเนี่ย ฝากไว้ให้กับ ให้กับประเทศชาติให้กับคนรุ่นหลังเขาได้ไปต่อเหมือนอย่างเช่นพวก ท่านอาจารย์เฉลิมชัยท่านอาจารย์ถวัลย์ท่านอาจารย์ช่วงท่านอาจารย์จักรพันธ์ท่านก็ สร้างรูปแบบของลวดลายไทยในยุคสมัยเปิดทางให้กับ คนรุ่นหลังอย่างพวกเราได้ได้เดินตามเหมือนกันเราก็มีหน้าที่ที่ต้องทำแบบนั้นสืบต่อไปเหมือนกันลายไทยของเรามันก็จะ พัฒนาไปเรื่อยๆ ก็ภูผาก็ต้อง ไปสู่ขั้นนั้น เนี่ยแล้วเวลาที่ที่อาจารย์อาจารย์ระบายระบายระบายสีดำลงไปเขาเรียกถมดำเนี่ย สำหรับงานลายเส้นน่ะหรือว่างานลายไทยอ่ะมันจะมีแค่เส้น กับเส้นนี่ใช่ไหมครับเส้นใหญ่เส้นเล็ก แล้วก็สีดำสีขาวแล้วก็ความห่างของเส้นความถี่ของเส้นความถี่มากๆเขาก็เรียกว่าละเอียดใช่ไหมความห่างก็เรียกว่า มันห่างออกมาหรือว่าช่องไฟ เราต้อง วางให้ดีจะละเอียดตรงไหนจะจะห่างตรงไหนจะปล่อยว่างตรงไหนหรือว่าเราจะถมดำตรงไหน มันก็จะ ทำให้ลายของเราน่ะมีมิติเพราะว่าลายไทยของเรามันมีแค่เส้นกับพื้นที่ว่างสีดำกับสีขาวเท่านั้นเราเนี่ยต้องต้องคำนึงถึงพวกนี้บางคนถ้าเราสังเกตนะทำไมเขาเขียนลายออกมาแล้วมันดูขาวๆจังเลย ดูแบนๆมันดูแบบ มันดูเรียบๆมันดูไม่สะดุดตามันดูไม่ไม่สวยงามก็เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้คำนึงถึงถึงเรื่องของที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเขาเขียนเขียนไปโดยที่เขาไม่วิเคราะห์ให้ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าสังเกตงานของอาจารย์หรือว่างานของบรมครูทั้งหลายเขาคำนึงเรื่องพวกนี้งานเขาเลยเหมือนแบบเขาเขียนแค่เนี้ยเขียนแค่เส้น สีดำกับกับพื้นสีขาว มีการถมอะไรเงี้ยแต่ทำไมงานเขาถึงรู้สึกมันมีมิติทั้งนั้นที่เขาเขียนแบบแบนๆไม่ได้ไม่ได้ใส่แรงเงาแบบนี้ด้วยนะอันเนี้ยมันคือหัวใจ
อาจารย์มีเทคนิคการวาง compose ลายเวลาเขียนสดยังไงครับ ให้ออกมาแล้วดูพอดี
อืม ก็คือมันเป็นมันเป็นประสบการณ์นะครับ ไอ้ไอ้ของพวกนี้วิธีการ เวลาเรามองแล้วเราก็เห็นภาพ อย่างชัดเจนเนี่ยมันเกิดจากเราเราทำมาเยอะเรามีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยเรามีชั่วโมงในการทำงานมากสะสมมาตั้งแต่ แต่ตอนเรียนตั้งแต่วัยเด็กอะไรเงี้ยแล้วเราก็ ฝึกฝนทดลองสิ่งพวกนี้เราทำมา เป็นเป็นพันเป็นหมื่นรูป เป็น หลายล้านหลายล้านเส้นน่ะหลายล้านกิโลถ้าเอาเส้นมาต่อต่อกันน่ะ
อืม
จนเรามีทักษะ แล้ว เมื่อทักษะมันมันสูงมากเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนเป็น ฉับพลัน ฉับพลันเลย มัน มองเห็น สายตามองเห็นเกิดจินตนาการ อย่างเช่นตรงเนี้ย อาจารย์มองพระพิฆเนศของภูผาที่วาดมาอย่างสวยงามเนี่ย อาจารย์จะเติมต่อเติมซุ้มพระรัศมีเข้าไปเนี่ย อาจารย์มองเห็น อาจารย์เกิดจินตนาการ ทักษะที่เราสั่งสมมามันมีพร้อม มันก็ถ่ายทอดออกมาด้วยด้วยมือเขียนลงไปอย่างฉับพลัน เรามีของที่อยู่ข้างในอยู่แล้ว ทุกอย่างมันมันสอดคล้อง มันสัมพันธ์ มันพร้อม มันอยู่ภายใน นะครับ มันมากกว่า มันมากกว่าทักษะ มันมากกว่าฝีมือ อันนี้มันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไร การสร้างสรรค์แล้วก็ฉับพลันด้วย เพราะนั้นก็คือ ต้องฝึกฝนให้มากๆ ฝึกฝนให้มากๆ ให้มันมีทักษะ อย่างที่เคยบอกภูผา ถ้าอยากจะเป็น ยอดฝีมือทางด้านงานศิลปะไทย ทางด้านลายไทยเนี่ย เราเนี่ยเริ่มได้เร็ว เราเริ่มตั้งแต่วัยเด็กแบบนี้เนี่ย ต่อไปเนี่ยเรา จะเป็นคนที่เก่งมากๆ เพราะว่าคนที่จะเป็นยอดฝีมือเนี่ย มันไม่ได้เก่งกันได้ในชั่วข้ามคืน มันต้องสั่งสมประสบการณ์ มันต้องเคี่ยวกรำ มันต้องฝึกฝนทดลอง และที่สำคัญต้องวิเคราะห์ด้วย นะครับ ไม่ใช่ว่าฝึกอย่างเดียว มีฝีมืออย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้วิเคราะห์ เราก็ต้องสร้าง รูปแบบลวดลายที่มันเป็น เอกลักษณ์ส่วนตัวของน้องภูผาที่ใครเห็นก็ จะรู้ว่าลายเนี้ยคือลายไทยในรูปแบบของภูผา ซึ่ง ลวดลายพวกนี้เนี่ยมันเป็นลายไทยไงถึงแม้ว่าจะเป็นในรูปแบบของภูผาเนี่ยมองเผินๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราวาดรูปลายไทยขึ้นมานะแต่ว่าลวดลายที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใครเนี่ยมันจะกลายเป็นมรดกของศิลปะไทยของประเทศชาติเราสืบต่อไปเหมือนพวกรุ่นบรมครูอย่างท่านอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์ถวัลย์อาจารย์ อาจารย์ช่วงอาจารย์จักรพันธ์ก็สร้างไว้ให้รุ่นเราเดินตามก็เหมือนอาจารย์อาจารย์ก็สร้างไว้ต่อไปภูผาก็ต้อง ทำในรูปแบบของตัวเองฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็น ผลงานที่สุดยอดมากนะครับของน้องภูผาเนี่ยทำกัน ในเวลาสั้นๆนะครับไม่ไม่เท่าไหร่เลยนะครับทำกันสดๆเขียนกันสดๆใน ระยะเวลาสั้นๆมากเลยนะครับแล้วผมก็มา ต่อเติมเข้าอะไรเข้าไปเป็นซุ้มรัศมีพระพิฆเนศเนี่ยสวยงามได้สัดส่วนแล้วก็มีแสงเงานะครับมองเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของน้องภูผาเลยนะครับซึ่ง ต่อไปเนี่ยสิ่งที่อยากฝากน้องภูผาคือฝึกฝน ครับฝึกฝนขยันตั้งใจทำต่อไปตอนนี้เราเนี่ยเป็นสุดยอดฝีมือรุ่นเด็กแล้วนะครับมี ความสามารถทางด้านลายไทยมากๆนะครับ อย่าทิ้งจงมีวินัยต่อไปเพราะว่ามันเป็นเหมือนการเดินทางไกลนะครับเราต้อง ฝึกฝนแล้วก็ มีระเบียบวินัยทำต่อไปตอนนี้เราทำมาได้ดีมากๆแล้วก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังเป็นศิลปินคนสำคัญของประเทศชาติของเราสืบต่อไปนะครับ เยี่ยมมากๆ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ภาพนี้ก็ได้เสร็จสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นการวาดภาพร่วมกับท่านอาจารย์สุวัฒน์ชัย ทับทิมนะครับ หรือว่าท่านอาจารย์บอย ก็ภาพนี้ก็จะมีเป็นสองลายเส้นนะครับ ส่วนตรงองค์พระพิฆเนศแล้วก็ลายด้านล่างทั้งหมดเป็นลายเส้นของภูผาเองนะครับ ส่วนพระรัศมีด้านบนนี้ก็เป็นลายเส้นของท่านอาจารย์บอยนะครับ ก็คือการเทิดทูนครูบาอาจารย์ไว้เหนือเศียรนะครับ ก็สำหรับคำแนะนำคำสั่งสอนของท่านอาจารย์บอยนะครับภูผาก็จะนำมาปรับใช้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ภูผาจะมา present งานชิ้นนี้กันนะครับ ภาพนี้ชื่อว่าพระศรีภูเตศวรนะครับ เป็นปางที่องค์พ่อพระพิฆเนศปรากฏอยู่ในรูปของพระภูตนาถหรือพระภูเตศวรนะครับ ก็คือก็แปลว่าผู้เป็นใหญ่ในหมู่ภูตผีอสุรกายอย่างเงี้ยครับ เป็นผู้อยู่เหนือสิ่งชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็จะมีสองพระกรนะครับ พระกรแรกก็ทรงขอสับช้างนะครับ เป็นการกำจัดเป็นการทำลายอุปสรรคแก่สาวกผู้ศรัทธาในองค์พ่อเนี่ยครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมลัดดูนะครับ ก็เป็นรางวัลแก่สาวกผู้ศรัทธาในในพระองค์นะครับ ภูผาก็ขอจบการ present งานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ส่วน อี พี หน้าภูผาจะไปทำอะไร จะไปหาความรู้ จะไปเรียนกับท่านอาจารย์ท่านไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ